สกายควงนานิดินเนอร์หวานฉ่ำฉลองคริสต์มาสหรือคิสมากกันแน่ ทำแบบนี้ขอกรี๊ดนะ โอ้ยแม่ วงการเพื่อนต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อน้องสกายวงระวีควงนานิฮิรันกฤตไปดินเนอร์ใต้แสงไฟอุ่นๆ สุดโรแมนติกท่ามกลางบรรยากาศคริสต์มาสที่อบอวลไปด้วยความรัก เอ๊ะ นี่มันดินเนอร์คริสต์มาสหรือวันคิสมากกันแน่ ด้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิมินาสกายนิน่าถึงกับแตกตื่น โดยก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์เสื้อเพื่อนเสื้อผมให้แฟนๆได้ฟินหัวใจไปรอบหนึ่งแล้วก็ตาม งานนี้ชาวด้อมต้องขอกุมหัวใจแน่นๆกลัวจะเต้นผิดจังหวะ เพราะทั้งคู่ไม่ได้แค่ไปกินข้าวกันธรรมดา แต่ยังมีโมเมนต์ชงกงชนแก้วส่งสายตาแลกยิ้มหวานใส่กันตลอดเวลา ชนิดที่ใครเดินผ่านก็ต้องสะกิดเพื่อนว่า แฟนเขาหวานกันอีกแล้วค่ะเหล่าแฟนคลับถึงกับยกนิยามใหม่ให้คริสต์มาสปีนี้ว่าเป็นวันคิสมากของจริง ถึงแม้ซีรีส์ High School Frenemy จะจบลงไปแล้วแต่ความสัมพันธ์ของคู่นี้ทะยานสู่ดวงจันทร์วนรอบดาวอังคารไปแล้ว ถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนกันก็คงต้องใส่เครื่องหมายคำถามตัวโตๆเพราะขนาดซีรีส์เรื่องใหม่ยังไม่ทันฉาย ความหวานก็ท่วมจอไปก่อนแล้วจ้าเอ้า ใครยังไม่มีแฟนกดติดตามความรักของคู่นี้ไปพลางๆก่อนแล้วกัน วงระวีเกิดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2541 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนที่สองของธีรพันธ์ นทีธรกับกรุณพงศิทธิถาวรบิดาเป็นชาวจังหวัดระนอง ส่วนมารดาเป็นชาวกรุงเทพมหานคร มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อพงษ์ณภัทร นทีธร ภูมิ อายุห่างกัน 2 ปีครอบครัวทำกิจการร้านขายวัสดุก่อสร้างที่จังหวัดระนอง และทำขนส่งจากระนองไปกรุงเทพในช่วงวัยเด็กเติบโตที่จังหวัดระนอง โดยศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนศรีอรุโณทัยในจังหวัดระนองหลังจากนั้นย้ายมาที่กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาต่อในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สายศิลป์คำนวณ ศึกษาระดับอุดมศึกษาในสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ SEASTU ปี 2560 แสดงเรื่อง Project S The Series ตอน Side by Side พี่น้องลูกขนไก่เด็กหนุ่มผู้มีพี่ชายเป็นออทิสติก จากเรื่องนี้ทำให้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนะหิรัญกฤษช่างคำชื่อเดิมอานันดาช่างคำเกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2540 ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ แต่เกิดที่จังหวัดพะเยา นานิใช้ชีวิตอยู่กับมารดาสองคนเพราะเสียบิดาไปตั้งแต่ยังเล็ก เขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว ด้านการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประถม ศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนจบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนดาราวิทยาลัย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนจะเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครอย่างเต็มตัวในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาในปี 2566 เขาถ่ายทำซีรีส์ใหม่2เรื่องแนวสยองขวัญระทึกขวัญเรื่องนักเรียนต้องขัง แสดงร่วมกับเพื่อน F4 Thailand ของเขาคือดิวจิรวัฒน์สุทธิวณิชศักดิ์และอีกเรื่องคือคนกลางแล้วไง